สวัสดีครับวันนี้มารายการเรียวรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ คนไข้ที่มาดูดไขมันบริเวณท้องแล้วก็เอวนะครับทำให้เป็นเอวคอดเป็น
อืม
ALS อย่างเงี้ยนะครับ เคยดูดไขมันมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะต
ครั้งก่อนใช่ไหมครับ
อนสิบสิบกว่าสิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วเป็นยังไงครับ
ยังไม่พึงพอใจค่ะเพราะว่าเอาออกได้ไม่เยอะแล้วผิวก็ไม่เรียบค่ะ
ครั้งนี้ที่มาทำเนี่ยก็มีแรงบันดาลใจยังไงที่ถึงอยากจะมาดูดไขมันที่ท้องอีกครั้งล่ะครับ
แรงบัน เห็นDreamclinicth แล้วก็เห็นคนทำเห็นจากวิดีโอเห็นจากภาพเคลื่อนไหวคือถ้าเป็นวิดีโออย่างเงี้ย มันจะตัดต่อไม่ได้ ก็เลยมีความน่าเชื่อถือดูหลายคลิปติดตามมาหลายคลิป
เราเคยลดน้ำหนักเอง
เคยลด
คิดที่จะลดน้ำหนักเองอยู่บ้างเหมือนกัน
เคยลดแล้วค่ะลดเหลือ ผอมมากแต่ว่าไขมันก็ยังเหลืออยู่ ออกกำลังกายแล้วไขมันก็ยังเหลืออยู่ก็เลยคิดว่าการดูดไขมันเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่จะลองตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
ถูกนะครับ เพราะว่าดูดไขมันเนี่ยไม่ได้เพื่อเป็นการลดน้ำหนักเนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นการที่ทำให้สัดส่วนเราอะชัดเจนขึ้น
อืม
คือดูดไขมันหมอคนที่พยายามควบคุมอาหารลดน้ำหนักมาจนเต็มที่แล้วล่ะ จนลดต่อไปไม่ได้แล้ว แล้วมันเหลือส่วนเกิน เฉพาะส่วนเอกนะครับของเขานี่
ค่ะ
อันนี้ส่วนเกินก็คือด้านท้องด้านล่างนิดนึง แล้วก็ตรงด้านหลังใช่ไหมครับ เป็นเอวข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะคือตรงตรง
หันไป
ตรง
ลองหันดู
ตรง
อันนี้หลังทำใช่ไหมอันนี้หลังทำเนาะ อันนี้หลังทำประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเอวเนี่ยคอดมากเลยเนาะ ดูด้านหลังเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
มาอันนี้คือการทำ ALS จริงๆเนี่ยก็คือต้องดูดไขมันจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ซ่อนแผลไม่ให้มีแผลอะไรเลย ไม่ได้ดูดจากด้านข้างเนาะ แต่ดูดจากข้างหลังเลย ซึ่งถ้าเทียบกับรูปก่อนทำเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่แบบลดยากมาก ผู้หญิงแบบลดน้ำหนักยังไงก็ยังตัวตรงๆเนี่ยเจอเยอะมากนะครับ เข้ายิมไปแล้วควบคุมอาหารไปแล้วเนี่ย ตรงเอวมันไม่คอดเป็นนาฬิกาทรายสักทีเนาะ เพราะฉะนั้น ก็การที่ดูดไขมันแบบ ทางแบบเกาหลีเนี่ยที่ซ่อนแผลแล้วก็ทำให้เป็นไฮเดฟอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เอวคอด LS แล้วเป็นหุ่นนาฬิกาทรายได้มากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ คนไข้คะอันนี้เดี๋ยวไอ้เมียขอถามนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนของผลลัพธ์หลังจากทำ
ที่แรกก็บวมค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะลงไวขนาดนี้ผลลัพธ์ที่ได้คือเวลาใส่เสื้อผ้าเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเอวคอดความรู้สึกเหมือนตอน17-18ค่ะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม อืมแล้วในส่วนของต้นขาล่ะคะเพราะว่าเราทำขาไปด้วยเนี่ยอันนี้เนาะ
ต้นขาก็บางลงขาเล็กลงแล้วก็ผิว คือไม่ได้เป็นเปลือกส้มผิวเรียบค่ะ
อืม
พอใจค่ะ
อืมตอนที่ก่อนเราจะตัดสินใจดูดไขมันนะถามนิดนึงว่าเรามีความกังวลหรือกลัวอะไรไหมในการหาข้อมูลเพราะว่าคลินิกในการ ดูดไขมันที่ประเทศไทยก็เยอะมากๆเลย
กลัวค่ะดูเปรียบเทียบหลายที่อยู่เหมือนกันค่ะก็ ก็กลัวเพราะว่ามีข่าวว่าคนเสียชีวิตด้วยแล้วก็ทำออกมาแล้วผิวไม่เรียบผิวแหว่งแล้วก็เคยมีประสบการณ์ด้วยครั้งนี้ก็เลยศึกษาแบบดูคุณหมอศึกษา เช็คจากเว็บไซต์สภา
แพทยสภาเนาะแพทยสภาต้องเช็คเอาหมอเอาชื่อหมอไปเช็คกับเว็บไซต์เนาะ
เช็ค แพทยสภาใช่ค่ะ เช็ค ใช่แล้วก็ดูว่าแพทย์เฉพาะทางจริงคุณหมอที่มีความชำนาญจริงๆอะค่ะ
แล้วตอนที่วันปรึกษาคุณหมอให้คำแนะนำยังไง
ตอนที่ปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอก็บอกว่าอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้คือคุณหมอจะบอกว่าด้วยอายุของเรา40อัพแล้วก็มันจะไม่ได้เหมือนคนที่20 30อะไรเงี้ยก็ทำใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะได้เต็ม10ได้สัก8สัก9ก็พอใจแต่พอทำเสร็จแล้วก็ พึงพอใจมากก็ได้10 10บวกบวกค่ะ
ครับก็ผลก็คือได้ไขมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ท่านท้องเนี่ยลดลงไป11เซนเนาะตรงรอบๆสะดือแล้วก็ขาเนี่ยก็จาก54รอบขาเหลือ40 45
อืม
ก็ลงไปประมาณ10เซนอ่ะ
อืม
10เซนนี่4นิ้วเลยเนาะต้นขาลดลงไปเนาะแล้วก็สำคัญก็คือที่สำคัญคือมันไม่เป็นคลื่น
ค่ะ
ไม่เป็นแบบรอยบุ๋ม
อืม
อะไรเพราะว่าเทคนิคเกาหลีเนี่ยมันซ่อนแผลหมดอยู่แล้วนะครับต้นขาที่เราทำทั้งหมดเลยเราทำแบบ360องศาครับทำตั้งแต่ข้างในมาข้างนอกมาถึงด้านหลัง บริเวณที่มีเข่าที่มีก้นอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องกันไปเนาะให้ผลเนี่ยมันชัดเจนดีที่สุดเหมือนของจริงที่สุดจะได้ไม่ดูแบบเป็นหลอกๆที่สำคัญที่
อืม
Dream Clinic ก็คือไม่มีรอยแผลเลยต้องเป็นเทคนิคพิเศษที่จะซ่อนแผลจะดูดได้หมดนะครับ
อืม
ดูขาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะมีรอย ตรงต้นขาซึ่งมันจะมองเห็นได้เนาะ ตอนนี้ใส่กางเกงขาสั้นก็มองไม่เห็นนะครับตอนลองดูด้านข้างถ่ายด้านข้างด้านข้างก็จะไม่เจอรอยใดๆนะครับด้านหลังก็ ไม่เห็นเลยเนาะไม่เห็นรอย
อื ม
ใดๆนะครับ
ค่ะ
ทางท้องก็เหมือนกันเนาะทางท้องกับเอวนี่ก็เป็นเทคนิคซ่อนแผลหมดนะครับ ก็เทคนิคก็เป็นดมยาสลบนี่แหละก็ทำให้เราดูดได้เต็มที่ 100% นะครับก็ดมยาสลบโดยวิสัญญีเนาะก็ฉะนั้นก็หลับสบายไม่รู้สึกตัวไม่ใช่แบบเบลอๆอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ ไม่ไม่รู้สึกตัวค่ะหลับสบาย
การดูแลติดตามผลของคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะคุณหมอ follow up ดีมากแล้วก็น้องๆทีมงานก็น่ารักทุกคนทุกๆคนที่ Dream Clinic น่ารักทุกคนเลยค่ะประทับใจค่ะ
การตรวจติดตามนี่ก็สำคัญเพราะว่า 2-3 สัปดาห์แรกเนี่ยบางคนมีน้ำคั่งเป็นก้อนแข็งๆขึ้นมาไม่เรียบขึ้นมาหรือว่าก้อนติดไปหมดเลยพังผืดติดขยับไม่ได้บางคนทำแผลเองไม่ดีแผลมีปัญหาอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การที่มาตรวจกับหมอติดตามเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ผลงานผลลัพธ์เนี่ยมัน perfect 100%นะครับไม่มีปัญหาภายหลังนะครับก็ควรจะมีเวลามาตรวจติดตามกันด้วยในสัก 2-3 เดือนแรกอย่างเงี้ยนะครับ
ขอขอบคุณคนไข้มากๆเลยนะคะที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณทีมงาน
ค่ะ
Dreamclinic ทุกคนด้วยเหมือนกันค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับ ขอบคุณครับ